สวัสดีค่ะพี่พี่ มาช้อปปิ้งค่ะ วันนี้ อยู่ที่ต่างจังหวัดตลาดนัดเลิกเร็วหน่อยหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นเนื้อวัว เนื้อแกะอะไรประมาณนี้ค่ะ นะ สวัสดีค่ะพี่อังคณา วันนี้เลิกงานแล้ว เดิน ซื้อของไปไว้ ไปไว้ ไปไว้กินนะคะ เพราะว่าเลมานอนบ้านเพื่อน อ่าสี่วัน ก็มาช้อปปิ้งก็เดินดูของไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือเป็นช็อป เล็กๆนะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านเพื่อนเนี้ยค่ะ สบายดีนะคะพี่อังคณา นี่ก็เป็นโซนไวน์ค่ะ มีทุกยี่ห้อไวน์ จะเอาแบบไหน เหมือนบ้านเราอะค่ะ นี่ก็เป็นโซนเบียร์ คลิปนี้ขึ้นไลฟ์แล้วเราต้อง ได้ลงแน่เลย ตามสบายเลยค่ะน้องเลขาขอบคุณค่ะพี่อังคณา สบายดีค่ะน้อง ค่ะ พอเลขึ้นไหล ก็จะเป็นประมาณ ที่นี่ช็อปจะเป็นประมาณเนี้ยค่ะพี่พี่ ช็อปที่นี่นะคะ เดี๋ยวนี้เหมือนเมื่อก่อนเลยไม่ได้เปิดรายได้ ทำอะไรก็ได้หมด แต่พอเปิดรายได้ปุ๊บ เออไหนเขากินอันไหนอะ บ้านเพื่อนมีหมา บ้านเพื่อนมีหมาก็เลยต้องซื้อ อ่าสัญญา